สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พอดีมีป้ามาขายเห็ดปลวกนะคะ ถุงละ 50 บาทนะคะ ไหมก็จัดมา 2 ถุง แล้วก็ทำในส่วนของเมนูแกงจืดเห็ดปลวกกันนะคะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นก็จะล้างทำความสะอาดเห็ดก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตามขนาดที่ต้องการนะคะ ก็จะล้างหลายๆ น้ำหน่อยนะคะ จนเห็นว่าสะอาดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเจียวกระเทียมนะคะ กับน้ำมันนะคะ หลังจากเจียวกระเทียมกับน้ำมันเรียบร้อยก็นำเห็ดลงไปผัดเลยค่ะ ค่ะ หลังจากผัดเห็ดได้สักพักนะคะ ก็จะเติมในส่วนของน้ำลงไปนะคะทุกคน น้ำเราจะเติมตามขนาดที่ต้องการนะคะ ถ้าใครชอบน้ำเยอะก็ใส่ให้ท่วมเห็ดไปเลยนะคะ อันนี้นะคะ พอสักพักน้ำเดือดเราก็จะใส่ในส่วนของตัวหมี่สัวลงไปนะคะ แล้วก็ทำการปรุงรสชาตินะคะ ก็รสชาติก็ตามชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ใครชอบหวานชอบเค็มก็จัดตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยแล้วก็ชิมรสชาติกันนะคะ โอ้ย ร้อนๆ น้ำซุปร้อนๆ นะคะ ก็เห็ดหวานๆ รสชาติอร่อยถูกปากเลยนะคะ ว่าหรอยว่าได้แรงออก ลองทำกันดูนะคะ เมนูนี้ไหมชอบมาก